ปูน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 เรามาก่อกันเป็นขบวนปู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 นเล่นปูนเต้นปูนปูนร้องปูนวาดปูนปูนสนุกด้วยกันในขบวนการฟันน้ำนมปูนปูน
ขบวนการฟันน้ำนมขอเชิญชมหนังสือหรรษา เรื่อง ไปหาหมอ
ได้ได้รอเดี๋ยวนะอดทนหน่อยนะ
เอ๊ะแหลมคมกำลังคุยโทรศัพท์กับใครนะดูเหมือนมีเรื่องฉุกเฉินซะด้วย
สวัสดีนี่แหลมคมพูดเอ้า เหรอ เหรอ รอเดี๋ยวนึงนะแหลมคมกำลังจะไป เออต้องรีบแล้ว
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะตามไปดูแล้วเอาใจช่วยแหลมคมกันนะเด็กๆแหลมคมขับรถไปไหนนะถึงจะดูรีบแต่แหลมคมก็ขับรถอย่างระมัดระวังนะ อ๋อบ้านนุ่มนิ่มแหลมคมขับรถมารับนุ่มนิ่มนั่นเองดูเหมือนนุ่มนิ่มจะไม่ค่อยสบายนะ แหลมคมรับนุ่มนิ่มที่ดูไม่ค่อยสบายขึ้นรถแล้วจะไปไหนนะ อะมีเด็กๆบอกว่าไปหาหมอใช่หรือเปล่านะ อ้าวนั่นว่องไวยืนกุมท้องบิดตัวไปมายืนรออยู่หน้าบ้านอ๋อเป็นว่องไวนี่เองที่โทรศัพท์มาหาแหลมคมก่อนที่จะออกจากบ้านเพื่อไปรับนุ่มนิ่มดูท่าว่าว่องไวก็ไม่สบายเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นยังไงบ้างว่องไวทนไหวไหม
ว่องไวปวดท้องมาก แต่พอทนไหว
ดีมากอดทนนิดนึงนะเนี่ยนุ่มนิ่มก็ปวดหัว
ตอนเช้าตื่นขึ้นมา นุ่มนิ่มก็เริ่มปวดหัวเลย ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน แต่นุ่มนิ่มทนไหว
โอ้ทั้งนุ่มนิ่มและว่องไวไม่สบายด้วยกันทั้งคู่แหลมคมก็ต้องพาไปหาหมอแน่นอน เอ๊ะ นั่นมิสเตอร์บินกำลังเดินไปไหนนะดูท่าทางไม่ค่อยสบายด้วยสิ
โอ้ยปวดจังทำไมรู้สึกติดติดขัดขัดจังเลยโอ้ยโอ้ย
โถน่าสงสารมิสเตอร์บินเดินไปร้องปวดปวดไม่รู้ติดขัดอะไรอีกด้วยแล้วยังต้องเดินไปหาหมอเอง อีกไกลไหมนะ อะแหลมคมขับรถผ่านมาพอดีแหลมคมจึงจอดรถรับมิสเตอร์บินไปด้วยกันแหลมคมใจดีจริงๆแล้วจะไปโรงพยาบาลไหนกันล่ะ อ๋อโรงพยาบาลหมอหมีใจดีนั่นเอง คุณหมอหมีตรวจอาการนุ่มนิ่มแล้วก็ฉีดยาแล้วให้ยานุ่มนิ่ม คุณหมอหมีฉีดยาแล้วบอกนุ่มนิ่มว่า
พักผ่อนมากๆเดี๋ยวคุณหมอหมีจะจัดยาให้แล้วกินยาให้ตรงตามเวลาด้วยนะจะได้หายไวๆ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณหมอหมี
แล้วคุณหมอหมียังชมนุ่มนิ่มด้วยว่า
เก่งมาก ที่คุณหมอหมีฉีดยาให้นุ่มนิ่มไม่ร้องสักนิดเดียว
มาดูว่องไวบ้างสิคุณหมอหมีจะรักษาว่องไวอย่างไร คุณหมอหมีตรวจอาการว่องไวแล้วบอกว่า
กินยาถ้วยเล็กๆก่อนขมนิดนึงนะว่องไวจะกินได้ไหม
ว่องไวกินยาได้ครับคุณหมอ
ว่องไวรับถ้วยยาจากคุณหมอหมีมาดื่มรวดเดียวหมดถ้วย
อ่า ยาของคุณหมอหมี ขมนิดๆ ซาซาด้วย เย็นท้องดีครับ ว่องไวรู้สึกว่าหายปวดท้องแล้ว
คุณหมอหมีก็จัดยาให้ว่องไวแล้วกำชับว่า
ต้องกินอาหารให้ตรงเวลาแล้วอย่าลืมกินยาด้วย
ครับ คุณหมอหมี ขอบคุณคุณหมอหมีมากครับ
เอ๊ะแล้วมิสเตอร์บินล่ะไม่สบายเป็นอะไร อ๋อคุณหมอหมีตรวจดูอาการแล้วบอกว่า
มิสเตอร์บินทำงานหนักเกินไปจนลืมหยอดน้ำมันตรงน็อตที่ฝาถังทำให้รู้สึกไม่สบาย
ว่าแล้วคุณหมอหมีก็หยอดน้ำมันตรงน็อตฝาถังให้มิสเตอร์บิน
โอ้ดีขึ้นเยอะเลยครับคุณหมอหมีแหมคุณหมอหมีเก่งจังนะครับรักษาได้ทุกอย่างเลยขอบคุณมากครับ
คุณหมอหมีบอกว่า
ไม่เป็นไรมิสเตอร์บีนทำงานหนักแล้วอย่าลืมพักผ่อนดูแลสุขภาพตนเองด้วย
ตอนนี้ทั้งนุ่มนิ่มว่องไวและมิสเตอร์บินได้รับการรักษาจากคุณหมอหมีใจดีแล้วทุกตัวก็กลับไปพักผ่อน คุณหมอหมีใจดีออกมายืนส่งทุกตัวที่หน้าโรงพยาบาลแล้วบอกว่า
อย่าลืมดูแลสุขภาพรักษาความสะอาดตามที่คุณหมอหมีแนะนำด้วยนะบ๊ายบาย
ถึงแม้คุณหมอหมีจะใจดีสักแค่ไหนแต่คุณหมอหมีก็ไม่อยากให้ใครต้องไปหาหมอหรอกนะถ้าไม่จำเป็นจริงไหมจ๊ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆได้เวลามาสนุกกับพี่เอมและ ปากกาวิเศษ เด็กๆคะวันนี้เราพูดถึงการไปหาคุณหมอ เวลาเราไปหาคุณหมอเนี่ยก็เพราะว่าเรา ไม่สบายอาจจะปวดหัวตัวร้อนไอน้ำมูกไหลหรือไม่ก็ฮัดเชย อืมถ้าอาการไม่ดีเราก็ต้องไปหา คุณหมอ เอและเด็กๆรู้ไหมคะว่าคุณหมอภาษาอังกฤษเรียกว่า โอ้เก่งมากเลย doctor และเด็กๆรู้ไหมคะว่า doctor เขียนขึ้นต้นด้วยตัว D เรามา วาดตัว D ด้วยกันหยิบกระดาษดินสอหรือปากกาก็ได้แล้วมาวาดตัว D ให้สนุกสนานตีลังกาหงายหลังไปเลยนะคะเด็กๆ อืม ทีนี้พี่เอ็มจะชวนเด็กๆมาเพิ่มความสนุกให้กับตัว D ของเราด้วยการ วาดรูปแปลงร่างมาดูซิว่าพี่เอ็มจะแปลงร่างตัว D ให้กลายเป็น ตัว D ของพี่เอมแปลงร่างกลายเป็น duck หรือเป็ดนั่นเองแล้วตัว D ของเด็กๆล่ะแปลงร่างกลายเป็นอะไรขอดูหน่อย
ตัวดีของหนูกลายเป็นหน้าของเด็กผู้หญิงค่ะ
ตัวดีของเอสโทกลายร่างเป็นจานใส่ผลไม้ค่ะ ตัวดีของมะนาวกลายเป็นแตงโมค่ะ ตัวดีของแก้มใส กลายเป็น เด็กผู้หญิงค่ะ ตัวดีของน้องอมชมกลายเป็นถ้วยใส่ไอติมค่ะ ตัวดีของหยกกลาย เป็นแมลงเต่าทองค่ะ ตัวดีของผมแปลงร่างกายเป็นคนจับแมลงครับ ตัวดีของฮันนาแปลงร่างกายเป็นเอ็นชั้นบนคือสไลเดอร์และส่วนชั้นล่างคือที่บอร์ดว่าลูกคนไหนถูกต้องค่ะ
ว้าวเด็กๆแปลงร่างตัวดีได้สนุกสนานน่ารักมากๆเลยขอปรบมือให้กับศิลปินคนเก่งสุดยอดนักจินตนาการแห่งขบวนการฟันน้ำนม
โอ้โอ้โอ้ ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย สวัสดีจอมเวททั้งหลายได้เวลามาฝึกคาถาลับเพื่อปลดปล่อยสัตว์วิเศษที่น่าสงสารที่ถูกกักขังอยู่ในขวดมาเป็นเวลาล้านล้านล้านปี วันนี้จอมเวทฝึกหัดของเราจะสามารถช่วยสัตว์วิเศษเอาไว้ได้หรือเปล่านะ เอ๊ะ ป่านนี้ยังไม่มากันอีกเหรอ สงสัยจะต้องร่ายคาถาเรียกแล้วล่ะ โอมจักจั่น จักกะแร้จักกะจี้จักกะดือยมะลึกกึกกึ๋ยจอมเวทจงมา เชิญทางนี้เลยครับโหมากันแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อผิงผิงค่ะหนูกิ่งค่ะ
ผิงผิงกับหนูกิ่งทั้งสองคนจะต้องเดินทางเข้าไปตามหาคาถาลับในปราสาทเวทมนต์ของเราทั้งคู่พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
สุดยอดมากๆถ้าพร้อมขนาดนี้โอมประตูจงเปิด เชิญทำภารกิจได้เลยครับ
ยืนรอสักครู่รอฟังสัญญาณจากจอมเวทมีนะขอจำภาพกับจอมเวททางบ้านก่อน อืมจำได้แล้วจอมเวทฝึกหัดทั้งคู่เตรียมลุยได้ในสาม สอง หนึ่งเริ่มจับคู่ภาพได
เราเปิดก่อนเลย
้ จอมเวทผิงผิงเปิดก่อนเจอกับยา หนูกิ่งก็เจอยาเหมือนกัน
ยาได้แล้ว
คู่แรกได้มาแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ยี่สิบ ยี่สิบ
ไม่ทันไรก็เจอยี่สิบเป็นคู่ที่สอง
ยี่สิบ ยี่สิบไปไม่ถึงนะ
และแน่นอนคู่สุดท้ายก็คือ
ที่ไหนเราไม่เห็น อยู่
ยุงราบรื่นสุดๆเลยคู่นี้เปิดไม่พลาดเลยสักป้ายไหนมาเช็คด้วยกันอีกรอบว่ามีภาพอะไรบ้าง
อยู่ ยุ
มียุง
งยาแล้วก็ยี่สิบ
ยา แล้วก็ยี่สิบ ซึ่งทั้งสามคำก็มีพยัญชนะต้นตัวเดียวกันนั่นก็คือตัวอะไรเอ่ย
ยอยักษ์ค่ะ
หยิบมาตอบเองอย่างมั่นใจสักขนาดนี้เป็นยอยักษ์แน่นอนเชิญเดินไปที่เตาผิงแล้วมุดทะลุไปด่านต่อไปได้เลยเย้เย้
ฮัลโหลหนูกิ่งฮัลโหลผิงผิง คำใบ้มีอยู่ว่าฉันเป็นผงสีขาวกลิ่นหอมสดชื่นอาบน้ำล้างหน้าแปะฉันตามตัวฉันคืออะไร Listen again ฉันเป็นผงสีขาวกลิ่นหอมสดชื่นอาบน้ำล้างหน้าแปะฉันตามตัวฉันคืออะไร เอามาปะหน้าให้ขาวจั๊วะแบบเจ๊ไฝก็ได้นะ
เออสีขาวเป็นสีขาว
นึกออกหรือยัง
แป
มัน้ก็คือแป้ง
ง
แล้วแป้งเขียนขึ้นต้นด้วยตัวอะไรนะ
ปอปลา
หาปอปลาเลย
นี่
ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย ว้าวปอปลาร้อยเปอร์เซ็นต์เชิญไปหาจอมเวทนี้ในด่านต่อไปได้เลยจ้า Let's go
อ้าวมากันแล้วเหรออ้าวเชิญทางนี้เชิญทางนี้ เห็นตู้นี่ไหมนี่คือตู้คีบไข่ที่มีหมายเลขหนึ่งถึงเก้าจะมีหมายเลขเดียวเท่านั้นที่มีกุญแจแล้วจะรู้ได้ไงว่าต้องหาหมายเลขไหน จงตั้งสมาธิ มองเข้าไปมองเข้าไปแล้วพวกเจ้าจอมเวทฝึกหัดก็จะได้พบกับโจทย์เลขที่ตามหา สิบลบแปดบวกสองเท่ากับเท่าไหร่นะ
สิบสิบลบแปดเท่ากับสองแต่ว่าบวกสองก็เป็นสี่สิบลบแปดบวกสองเท่ากับสี่
โอ้โหคิดเลขได้ไวมากต้องขอเช็คความถูกต้องกับจอมเวททางบ้านสักหน่อยแล้วชูนิ้วขึ้นมาสิบนิ้วพับเก็บลงไปแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเหลือสองบวกเพิ่มอีกสอง สองแล้วก็สาม สี่มองหาไข่หมายเลขสี่ได้เลยครับ เจอแล้วก็ต้องคีบขึ้นมาให้ได้ด้วยนะจะได้หรือเปล่าจะได้หรือเปล่า เอาใหม่เอาใหม่พี่มีว่ารอบนี้แหละได้แน่นอน
โอ้ได้แล้ว
ชัยโยความพยายามเป็นผล
ก็สวย เยอะแล้ว
เอากุญแจออกมาเลยครับ
อืมกุญแจ ไข
ไขเลยไขไขไขวู้ฮู้
เออ เปิดเลย
แล้วในที่สุดก็เจอกับกระดาษโบราณล้านล้านล้านปีและคำที่ไม่สมบูรณ์ในกระดาษใบนี้จะกลายมาเป็นคาถาอะไรนะมาดูกัน
ว้าวมาแล้วเชิญทางนี้เลยจอมเวทฝึกหัดทั้งสอง ไหนดูสิครับได้อะไรกันมาบ้าง
ยอยักษ์กับปอปลา
ยอยักษ์กับปอปลาอาหนูกิ่งใส่ลงไปเลยแล้วผิงผิงล่ะครับได้อะไรมาบ้าง
ไม้เอกกับวอแหวน
ไม้เอกกับวอแหวนบนกระดาษโบราณใส่ลงไปเลย คราวนี้เรามาร่ายคาถาพร้อมกันเพื่อให้หม้อวิเศษทำหน้าที่ปรุงคำปริศนาออกมาโอเคไหม โอมจักจั่น จักกะแร้จักกะจี้จักกะดือยมะลึกกึกกึ๋ยคำจงมา และคำปริศนาของเราในวันนี้คือคำว่า
ป่วย
ปออัวยอป่วยไหมเอก
ป่ว
ป่วยอืมคราวนี้เราจะเอาคาถามาบวกกับคำปริศนาคำว่าป่วยนี่นะครับแล้วก็ร่ายคาถาอีกครั้งเพื่อปลดปล่อยสัตว์วิเศษออกมา
ย
จอมเวททั้งสองพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ร่ายคาถาพร้อมกันอีกครั้งโอมจักรจันทร์จักรแล จักรจี้จักกะดือยมะลึกกึกกึยป่วยป่วยป่วย โอ้นั่นไง สัตว์วิเศษได้รับการปลดปล่อยแล้วโอ้โห และแล้วในที่สุดก็เป็นอิสระสักทีนะขอบคุณมากจริงๆวันนี้ภารกิจของทั้งสองก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วล่ะ เชิญกลับโพรงไม้วิเศษได้เลย ขอบคุณมากนะ จอมเวทหนูกิ่งจอมเวทผิงผิงบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาเต้นกับนางเงือกเอมมี่และพยูนยินดี มาเริ่มที่ท่าสุดฮิตของเรากัน หนึ่งสองสามปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่ท่าเต้นในวันนี้นะคะเป็นท่าเต้นของการไปหาหมอ เราจะไปหาหมอเมื่อไหร่นะมาดูที่ท่าเต้นต่อไปนี้เลย หนึ่งสองสามปวดหัวตัวร้อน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  ถ้าเราปวดหัวตัวร้อนแสดงว่าอุณหภูมิของเราขึ้นสูงมากถ้ารักษาที่บ้านไม่หายต้องรีบไปหาหมอนะคะเด็กๆมาดูท่าที่สองกันหนึ่งสองสามปวดท้องอาเจียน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 โอ้ถ้าปวดท้องเข้าห้องน้ำหลายครั้งแล้วก็อาเจียนบ่อยๆไปหาหมอนะคะเด็กๆดูท่าที่สามกัน หนึ่งสองสามหมากัดหกล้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 มถ้าเกิดแผลเลือดออกกระดูกหักไปหาหมอด่วนส่งยินดีไปหาเด็กๆเลยหนึ่งสองสามปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่ปวดหัวตัวร้อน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 ปวดท้องอาเจียนปวดท้องอาเจียน ปวดท้องอาเจียนปวดท้องอาเจียนหมากัดหกล้ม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 ปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่ โหเด็กๆเต้นอย่างมีพลังไว้พวกเรามาเต้นด้วยกันใหม่นะ